สวัสดีค่ะ คุณแม่ที่รักทุกท่าน กลับมาพบกับรายการปันโปร ปันกันเหมือนได้ฟรี กับดิฉัน AKA บัวผันฟันยับค่ะ อ่ะ เป็นไงพวกเธอ วันแม่ปีนี้ได้สิทธิ์อะไรกันหรือยังจ๊ะ ยังเลยเหรอ อ่ะ งั้นนี่ตามฉันมา ไปที่โรงพยาบาล Thonburi Thawiwatthana เขามีสิทธิ์ให้ทุกคน สิทธิ์ Healthy Mom ตรวจสุขภาพ 19 รายการจาก 7,720 เหลือ 2,990 บาท สิทธิ์ตรวจเฉพาะทางลด 50% นี่ แล้วเขาให้ทันทีเลยนะ Special Gift ตรวจหาเม็ดเลือดในอุจจาระ เมื่อซื้อ Healthy Mom ครบ 5,000 บาทขึ้นไป รับฟรีทันทีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์มูลค่า 920 บาท แจกโปรขนาดนี้ต้องรีบไปทันที ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น ไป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 ด้วยกันแล้ว